นะครับ ผมอยากจะชี้แจงทำความเข้าใจกับ ท่านผอ.กรมบริหารงานบุคคล <coughs> นะครับ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับ นะฮะผู้บริหารโรงเรียน แล้วก็ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการเลื่อนขั้นเงินเดือนนี้ด้วย นะครับ ว่าระบบ การเลื่อนขั้นเงินเดือน ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไร นะฮะ ผมจะขออนุญาต พูดถึงประโยชน์สั้นๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงานจะปฏิบัติงาน อะไรจะบริหารงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราสามารถทำให้มันเป็นระบบ ได้ นะฮะ ก็จะทำให้การบริหารงานนั้นการปฏิบัติงานนั้นเป็นการปฏิบัติงานเป็นการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ และระบบแรกเนี่ย นะฮะในการบริหารงานในการปฏิบัติงานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานไหนก็ตาม ระบบแรกเนี่ยที่เป็นระบบที่สำคัญก็คือระบบข้อมูลสารสนเทศ นะฮะระบบข้อมูลสารสนเทศ ซึ่งเป็น ถ้าพูดเรื่องการบริหารงานบุคคลจะเป็นหน้าที่เป็นอำนาจหน้าที่ของ กคศ
ฮัลโหล
นะฮะซึ่งระบุเอาไว้ใน
โอเค
มาตราสิบเก้า นะฮะมาตราสิบเก้า วงเล็บหก
ใช่ใช่
นะครับบอกว่า
อืม
ให้กคศ
อาจารย์ดูจากไอ
เนี่ย นะฮะมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาหลักเกณฑ์วิธีการ
สตรีมมิ่งไปด้วยพร้อมๆกันได้ไหมอะ แต่ว่าเสียงเสียงของอาจารย์โอเค
มาตรฐานต่างๆแล้วก็ระบบต่างๆนะฮะ
เออเดี๋ยวอาจารย์จะฝึก ทำภาษาไทยเพราะวันหยุดนี้ก่อนแล้วอาจารย์ดูผ่านสตรีมมิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าจะตอบโต้หรือว่าพูดเสริมมาแล้วกันนะ
เพื่อที่จะให้ การบริหารงานบุคคลนั้น สามารถบริหาร ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามเป้าหมาย นะฮะแล้วก็ตัวชี้วัด แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นอกจากจะ เอ่อให้ นอกจากจะเป็นประโยชน์ในเรื่องข้อมูลสารสนเทศแล้วเนี่ย ในในส่วนเบื้องลึกของระบบเนี่ย นะฮะในส่วนเบื้องลึกของระบบเนี่ย ยังจะเป็นองค์ประกอบ หนึ่ง ในด้านประสิทธิภาพในการบริหารในการปฏิบัติงาน นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบคุณธรรมความโปร่งใส นะฮะ เมื่อมีระบบข้อมูลสารสนเทศแล้ว นะฮะหน่วยงานทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่การศึกษาสถานศึกษาเนี่ยก็สามารถเข้าไป ตรวจสอบ นะฮะเข้าไปศึกษาและสามารถนำข้อมูลในระบบอิเล็กทรอนิกส์นี้เอาไปใช้ ในการบริหารงานด้านอื่นๆได้ด้วย นะฮะโดยเฉพาะในการพัฒนา ครูและบุคลากรทางการศึกษาก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้เอาไปใช้ได้ นะฮะ ประกอบกับปัจจุบันนี้ นอกจากจะเป็นจะมีหลักเกณฑ์ ก.ค.ศ.จะมีหลักเกณฑ์การเลื่อนขั้นเงินเดือน ในส่วนของส่วนราชการจะมีแนวทางปฏิบัติในการเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการแล้วเนี่ย นะฮะ ยังมี ในส่วนราชการก็ดีในหน่วยงานต่างๆก็ดีจะมี ระบบในการพัฒนาครู นะครับซึ่งเน้นสมรรถนะ เพราะฉะนั้น เมื่อมีการพัฒนาครูก็จำเป็นต้องมีระบบข้อมูลสารสนเทศเช่นเดียวกัน นะฮะการพัฒนาครูก็สามารถมาดึงเอา ข้อมูล จากระบบอิเล็กทรอนิกส์ นี้ได้ นะฮะผมมองเห็นประโยชน์หลายอย่าง นะฮะ ผมเข้าไปดูในรายละเอียด ของระบบ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย สามารถเอาข้อมูลต่างๆไปใช้ได้อย่างมากมาย นะฮะไม่ว่าจะเป็นการประเมินประเมินอะไรหลายอย่าง
ต้องใช้ดิ
แม้แต่ประเมิน วิทยาฐานะครู ก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ได้ นะฮะ จะนำเอาไปใช้พิจารณา เกี่ยวกับเครื่องราช
ที่มันล้มมาดิ
นะฮะไปประเมินในเรื่องอื่นๆสามารถใช้ระบบนี้เข้าไป นำเอาข้อมูลเหล่านี้เอาไปใช้ได้
ที่ทำไว้ที่เดิมเนี่ย
นะครับ ต้องขอขอบคุณ ทั้ง สี่สิบแปด เขตนำร่อง นะฮะแล้วก็ ทุกๆเขตนะฮะที่จะได้มีโอกาส นำ ระบบอิเล็กทรอนิกส์นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับการเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับไม่ว่าจะเป็นรอบปีรอบครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังก็ตาม นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราจะประหยัด แล้วก็ทุ่นงบประมาณ นะครับประหยัดคนประหยัดเงิน เมื่อเราสามารถนำเอาระบบนี้ไปใช้ นะครับอย่างเช่น อย่างเช่นนี่ หลังจากที่ประเมิน การใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยสพปนราธิวาสเขตสามบอกว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้เลย นะมีเจ้าหน้าที่น้อยมาก นะฮะ แต่สามารถใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้เกิดประโยชน์ นะฮะได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีเขตพื้นที่การศึกษาที่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
สามารถใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ครบถ้วน
ผม
ทั้งห้าขั้นตอน นะฮะ ทุกขั้นตอนนะฮะทุกขั้นตอนในห้าอันดับแรกของกลุ่ม นะฮะซึ่งก็อย่างเช่นสปป.ชัยนาทสปป.เชียงใหม่เขตสี่สปป.น่านเขตหนึ่งสปป.อุดรธานีเขตสอง และสปป.ตากเขตหนึ่ง นะครับ ส่วนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานอกเหนือเขตนำร่อง นะฮะอย่างเช่นขอนแก่นเขตสี่ สปประยองเขตสองสปปหนองคายเขตหนึ่งสพมสี่สิบสองสปปพะเยาเขตสอง ก็สามารถดำเนินการได้ นะฮะ เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการประมวลผลคำสั่งการวิเคราะห์คุณสมบัติมาตรฐานตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับก็ต้องขอชื่นชม นะครับเขตต่างๆนะครับ แล้วก็ในเขต อื่นๆนะครับที่ไม่ได้กล่าวก็ สามารถดำเนินการตามระบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน นะครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่โดดเด่นจนเกินไป นะครับ นี่เป็นเพียงการเตรียมความพร้อม แล้วก็เตรียมความพร้อม เพื่อที่จะดำเนินการเลื่อนขั้นเงินเดือนนำเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์นี้ไปดำเนินการเลื่อนขั้นเงินเดือน ให้ครบทุกเขต นะฮะให้ครบทุกเขต นะครับซึ่ง การดำเนินการต่างๆก็มีการทดลองมีการวิจัยอะไรต่างๆกันแล้วก็มีการดำเนินการกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นในรายละเอียดในส่วนลึกๆนั้นสำนักงานกคศ นะครับกับทีมงาน นะฮะจะได้ ชี้แจงทำความเข้าใจเพิ่มเติม นะฮะเพื่อที่ให้การเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาเนี่ย ทั้งรอบครึ่งปีแรก นะฮะหนึ่งเมษายน กับรอบครึ่งปีหลัง นะครับหนึ่งตุลาคมเนี่ย สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ แล้วก็ โดยทำควบคู่ไปกับระบบคุณธรรม นะฮะทำควบคู่ไปกับระบบคุณธรรมด้วย นะครับต้องขอขอบคุณสำนักงานกคศขอบคุณทีมงาน นะครับสอบขอบคุณ ทีมงานจากสพฐด้วยแล้วก็ของสำนักงาน สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้อำนวยการกลุ่ม บริหารงานบุคคลนะครับที่ประชุมในวันนี้นะครับแล้วในส่วนรายละเอียดในเบื้องลึกนั้น นะฮะทางสำนักงานกคศแล้วก็ในส่วนของทีมงาน จะ กราบเรียนชี้แจงท่านผู้อำนวยการกลุ่มให้รับทราบต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านสำนักงานกคศ
งั้นมันจะได้ไป ตรงนี้
ครับ กราบเรียนท่านผอกลุ่มนะครับ
อ่า
ผมวันชัยสุวรรณไตรนะครับ มาในนามของสำนักงานกคศ
เออตอนนี้
โดยที่ท่านเลขาธิการกคศท่านสิริพรกิจเกื้อกูลนะครับท่านมอบหมาย
อ่า อ่า อาจารย์ อ๋อ
ให้มาพบปะนะครับ
เขา เขาปิดเขาเขาปิดห้องอยู่อาจารย์ไปเข้าห้องเก้าหนึ่ง
คือในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางสพฐนะครับ ซึ่ง
เรียกเก้าหนึ่งหนึ่งครับผมเปิดให้อยู่นะครับเรียก
ได้เป็นผู้ ดำเนินการด้วยนะครับ การดำเนินการในครั้งนี้ถือว่าเป็น
อ่าครับผมรออยู่ ไม่แน่ใจอาจารย์ครับครับครับ
จุดไฮไลท์จุดสำคัญมาก
ครับ อยู่ร้อยหกสิบใช่ไหม
เพราะ ในการดำเนินการที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการมา รู้สึกจะสัก สองสาม ปีแล้วนะครับต้องเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ ห้าหนึ่ง เป็นต้นมาเราได้ทำการ
อืม
ทดลองวิจัยเกี่ยวกับการจัดทำฐานข้อมูลนะครับ
อืมอืม
ของครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ
โอเค อ่าได้ แจ็คผมผมฝากดูเรื่อง
โดยที่ สำนักงานกคศเราได้ดำเนินการก็โดยพร
ไอ้ bandwidth หน่อยอะ bandwidth อะ
บครูและบุคลากรทางการศึกษานี้ได้กำหนดเอาไว้ว่าในมาตราสิบเก้าวงเล็บ
เรื่อง bandwidth เรื่องอินเทอร์เน็ตอะใช่ เหมือนเหมือนตอนนี้ผมไม่ผมไม่ได้เข้าอาจารย์
สิบเจ็ดว่ากคศต้องจัดระบบ
โอเครู้แล้ว
ทะเบียนประวัติครูและบุคลากรทางการศึกษา
อ่ะปล่อยผมรู้แล้วโอเค
นะครับ
รู้ละรู้ละโอเค
ซึ่ง
โอเคอ่า
ทางกคศก็ได้จัดระบบ
เชิญเชิญผอกลุ่ม
นั่นเขาเรียกว่าระบบทะเบียนประวัติครูและบุคลากรทางการศึกษา
กลุ่มบริหารงานบุคคลเข้าเลยนะอืมครับอาจารย์
นอกจากนั้นทางกคศก็ได้มีการกำหนดระเบียบ
แกเรารอใช่ป่ะ โอเค
นะครับ
อ่าอ่าอ่าได้ได้
ระเบียบว่าด้วย ระบบทะเบียนประวัติครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งเราได้ประกาศใช้ไปเมื่อวันที่
ได้ได้ครับ อ่าอ่าสวัสดีครับอาจารย์
เริ่มใช้ สิบเก้า พฤษภาคมสองห้าห้าห้าของเรานี้นะครับ
อืม อันนี้ไม่
ซึ่ง
แบบ
มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้การดำเนินการจัดระบบทะเบียนประวัติของเรานี้ให้เป็นไปตามระเบียบ
ไม่ส่ง bandwidth
พร้อมกันนั้นเรายังมี เอ็ม โอ ยู กับทางสพทนะครับร่วมกันนะครับทางกคศและสพทได้ ทำข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำให้ระบบ การบริหารงานบุคคลเนี่ยนะครับ ให้ดำเนินไปจนสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ซึ่งขณะนี้เราได้ดำเนินการขั้นต้นก็คือทำฐานข้อมูลนี้เป็นปัจจุบันเรียลไทม์แล้วตอนนี้ คือ สองร้อยยี่สิบห้า เขตรวมกับทาง สำนักงานการศึกษาพิเศษด้วย และนอกจากนั้นก็ยังมีของส่วนราชการอื่น ซึ่งเราก็ดำเนินการนำข้อมูลเข้าในปีนี้ครบ ทั้งหมดนะครับ และขั้นตอนในการที่จะทำให้ระบบฐานข้อมูล เป็นปัจจุบันได้เนี่ยต้องมีระบบสนับสนุนครับ นั่นคือระบบแรกที่เราจำเป็นจะต้องใช้ เอามาสนับสนุนให้ระบบฐานข้อมูลของเรานี้เป็นปัจจุบันได้ก็คือระบบ เลื่อนเงินเดือนครับ ซึ่งระบบเลื่อนเงินเดือนเนี่ยเราได้ทดลองใช้ มาในครั้งที่แล้วเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน คือกลุ่ม สี่สิบแปด เขตนำร่องเนี่ยเราจะทำครบ รูปแบบเต็มรูปแบบทั้งห้าขั้นตอน แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขตเนี่ยซึ่ง เป็นเขตที่นอกเหนือเขตนำร่องเราก็ ให้ดำเนินการเช่นเดียวกันแต่ดำเนินการเฉพาะขั้น สุดท้ายออกคำสั่งนะครับแต่ผลทั้งหมดนะครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจก็คือว่าเราได้ดำเนินการมาได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดเลยครับ รวมภาพรวมออกมา ทีนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่บางส่วนนะครับซึ่ง ทางสำนักงานกคศและทีมงานก็ได้เก็บข้อมูลเหล่านี้เอาไว้หลายประเด็นด้วยกันและเราก็จะมาปรับปรุงนะครับในครั้งนี้ให้ถูกต้อง และทางคณะกรรมการครูทางคณะกรรมการก็เลยมาพิจารณาว่าเราต้องมีแนวในการเลื่อนเงินเดือน ให้ชัดเจน เพราะนั้นทางกคศก็ได้ออกแนวการเลื่อนขั้นเงินเดือนมาหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งเราได้แจ้งไปให้เขตพื้นที่การศึกษาได้ทราบแล้วนะครับ แล้วก็แนวนี้ทางสำนักงานก.ค.ศ.ร่วมกับทางสพฐนี้ได้ร่วมกัน ในการ กำหนดแนวนะครับเพื่อให้การดำเนินการเลื่อนขั้นเงินเดือนนี้เป็นไปในทางเดียวกัน และก็ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลจากการเลื่อนเงินเดือนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นี้จะทำให้การทำงานไม่ซ้ำซ้อน นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
คือทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เริ่มตั้งแต่ต้นนะตั้งแต่นับตัวเลื่อยขึ้นมานะครับ
เก้าห้าสาม
จนกระทั่งสุดท้ายจนออกคำสั่ง ก็ออกคำสั่งโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์พอออกคำสั่งเสร็จแล้ว
แปดสามเก้า เออ
ผลที่เกิดจากคำสั่ง ก็คือการเลื่อนเงินเดือนก็จะไปอัปเดตในฐานข้อมูล ในทะเบียนประวัติครูและบุคลากรศึกษาครบทั้งทั้งหมดเลย จะมีกี่คน สองพัน คนสมมติในเขตหนึ่งมี สองพัน คนนี่ก็จะทำให้ อัปเดตทั้ง สองพัน คนในเวลานั้นทันทีอันนี้คือข้อดี อย่างที่ท่าน ท่านผอ.ไกรได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ และผลต่อเนื่องจากนั้นก็จะตามมาก็คือ การที่เราจะได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน และสามารถนำไปใช้ในการที่จะไปออก ทำเป็นจอสิบแปดนะฮะ ในการในการที่จะเบิกเงินได้ด้วย อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ ข้อประโยชน์นะครับซึ่งท่านเลขาท่านก็ได้ฝากมาเหมือนกันว่า สำหรับเขตที่ ดีเด่น สามารถทำได้อันดับหนึ่ง อย่างเช่นที่ผ่านมาของหนึ่งเมษาที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็จะ ให้รางวัลถ้าว่าอย่างนั้นนะ คือจะนำเสนอเพื่อที่จะให้ไปดูงานต่างประเทศ ท่านว่าหรือภายในประเทศท่านจะให้ท่านมอบแนวความคิดเอาไว้ให้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ท่านได้มอบหมายเอาไว้ซึ่งในเขตที่ดำเนินการได้ดียอดเยี่ยมที่ผ่านมานะครับในกลุ่ม สี่สิบแปด เขตนำร่องที่ทำครั้งแรกเสร็จไม่มีปัญหาเลย ก็มีห้าเขตที่ที่ได้กราบเรียนไปแล้วคือชัยนาทเชียงใหม่เขตสี่น่านเขตหนึ่งอุดรเขตสอง ตากเขตหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนที่สปปที่นอกนอกจากหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเขตนำร่องคือกลุ่มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็มี ขอนแก่นเขตสี่ระยองเขตสองหนองคายเขตหนึ่งสปมสี่สิบสองพะเยาเขตสองอันนี้ ก็เป็นเขตที่ดำเนินการโดยไม่มีข้อผิดพลาดหมายว่าเข้ามาครั้งเดียวตอบจบไปเลยอย่างนี้คือได้เสร็จก่อนเพื่อนอันนี้ก็น่าชมเชยครับคือครั้งนี้อยากให้เป็นการดำเนินการที่ ไม่มีความผิดพลาดหรือผิดพลาดน้อยที่สุด ก็เลยต้องมีการชี้แจงแนวปฏิบัติการเลื่อนเงินเดือนของครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่จะเกิดขึ้นใน อ่าหนึ่งตุลานี้แต่เราจริงๆเราจะต้องเริ่มจริงๆกระบวนการจริงๆเริ่มตั้งแต่หนึ่งกันยาคือนับตัวเนี่ยมันต้องนับตัว โดยผ่านระบบ นะผ่านระบบนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนต่างๆซึ่งท่านวิทยากรท่านดรบอยเนี่ยก็จะ มาเล่า มาอธิบายอย่างชัดแจ้งให้ฟังว่าเราจะต้องดำเนินการยังไงจะวางตัวยังไง และจะเตรียมความพร้อมอย่างไรเพื่อที่จะทำให้การบริหารจัดการข้อมูลให้เป็นถูกต้องได้ คือหลังจาก conference วันนี้ไปแล้วเราก็จะมีการทำเวิร์กช็อป กับเจ้าหน้าที่ทั่วประเทศนะเจ้าหน้าที่เงินเดือน โดยวันที่ยี่สิบเอ็ดที่จัดที่เชียงใหม่ ครับวันที่ยี่สิบสองนี้จัดที่กทมและโคราช วันที่ยี่สิบสี่นี้ที่อุดรและสุราษฎร์นะครับเราจะจัดพร้อมกันนะครับ ในจำนวนสาม สามวันนี้คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่แต่ห้าจุดด้วยกัน เพราะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยว่าเขตใดที่ เข้าอบรมเวิร์กช็อปในจุดไหนก็เตรียมโน้ตบุ๊กไปด้วยนะครับอันนี้ ซึ่งทางสำนักงานกคศเราได้ร่วมกับสพฐจัดเวิร์กช็อปครั้งนี้ให้ให้เกิด การนำทำงานการเลื่อนขั้นเงินเดือนให้เกิดอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้ต้องกราบขอบคุณทางท่านเลขากคศที่ท่านให้ดำเนินการอันนี้อย่างเร่งด่วนและต้องขอบคุณทางสพฐที่ให้การสนับสนุนนะครับในไม่ว่าจะเป็นการ ให้คนเข้ามาร่วมแล้วก็นำระบบนี้ไปใช้ด้วยกันเพราะสพฐคือพระเอก นะครับตัวนี้ คือคนก็คนของสพฐนะฮะ ระบบนี้ก็ใช้ในสพฐ เพราะฉะนั้นสพฐคือพระเอกในการจัดการครั้งนี้คือทางกคศเป็นผู้สนับสนุนให้มีระบบเกิดขึ้น นะครับแล้วก็เราได้ใช้ประโยชน์ฐานข้อมูลนี้ร่วมกันเท่านั้นซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับตามแนวการเลื่อนขั้นเงินเดือนนี้ต้องต้องขอให้ทาง ท่านวิทยากรนะครับซึ่งจะดำเนินการต่อไปนี่ต้องกราบขอบคุณทางทางสพฐอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทางสำนักงานการศึกษาพิเศษนะครับทางคณะทำงานทางทีมงานแล้วก็ทาง ผู้จัดทั้งหมดนะครับที่ทำให้งานครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ